ซีมมันก่อนพี่น้อง มามาพี่น้องมาตำบักหุ่ง ปิ้งปลาเข็งพี่น้อง ผักขาผักเหม็นผักขา ตัดหญ้าพี่น้องเอ้ยพักเที่ยง กับบ่เที่ยงหรอกครับบ่ายโมงตลอด จุดจวดพี่น้องมื้อนี้ จุดจวดในจักบาท ไล่แตก ชูรส น้ำตาลจักหน่อย เขย่าก่อนดื่มปลาร้าพี่น้อง มีตัวมานำมื้อนี้ ยำเข้มพี่น้อง ปลาจักหน่อย แล้วแล้วแล้วพี่น้องมามามา โอ้ยจวดจวด สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับทิดหนวดในช่องทิดหนวด วี สอง Channel ครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่มาน้องมากิน ตำบักหุ่งพี่น้องขนมจีน มีหน่อไม้มานำพี่น้องที่เด็ดพี่น้องนี่ที่เด็ด นี่ละพี่น้องที่เด็ดของทิดหนวดมื้อนี้ ปลาเข็งพี่น้องปิ้งเกลือ มามาพี่น้อง แซ่บๆนำกันเลยพี่น้อง โอ้ ก่อนอื่นกะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนที่กดติดตามให้ทิดหนวดเนาะครับเนาะตอนนี้ก็ไปสามร้อยกว่าแล้วครับผู้ติดตามขอบบุญขอบคุณหลายๆครับพี่น้องขอให้สุขๆมันๆเฮงๆรวยๆครับ มามาพี่น้อง มาแซ่บนำทิดหนวดบานนี้ ต้องเว้าหลายครับ สดใส่เบิ่งก่อนนะหอนๆนี่นี่พี่น้องตำบักหุ่งที่เด็ด อืม ผักขาพี่น้อง ของแซ่บ อืม แกะก่อนพี่น้องแกะก่อน ใส่จานดีกว่าเนาะพี่น้อง อืม ทีเด็ดพี่น้อง ปลาเข็งปลาเข็ง ปลาเข็งติดม่องพี่น้อง ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปก่อนหน้านี้คือสิรู้เนาะครับพี่น้อง ว่าทิดหนวด ได้ปลาเข็งติดม่องพี่น้องเดี๋ยว มื้อแลง สิพาพี่พาน้องไป ใส่หม่องอีกครับ ผักหลายอย่างพี่น้อง โหระพา เข้ากันดีพี่น้องกับตำบักหุ่งครับ บ่แพ้ผักขาคือกันครับ อืม ผักขากับผักขาอยู่สวนนี่แหละพี่น้อง สั่งแต่มัน พูดยากแน่พี่น้องต้องระวังเพราะว่าที่หนวดปลูก ผักขา ผักขาแบบมีน้ำครับ ถ้าแบบบ่มีน้ำที่หนวดว่ามันกินมันบ่อยากคักปานใดพี่น้อง ปลาเข็งพี่น้อง หวานหวานพี่น้อง เอามาขังไว้พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ท้องยังมันมันเลยครับ ได้มองมาใหม่พี่น้องกำลังห่าว ฝ่าก็คึมๆมาวันนี้ พี่หนวดสิพาไปล่อง ใส่พุละครับ เลาะๆทั้งหลังสวน พี่น้อง อืม อืม สด ตัดหญ้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ล่องทั้งข้างนี่แหละ ว่าสิเฮ็ดคอกไก่เล้าไก่ครับ หมาเอาไก่ที่หนวดไปกินเบิดแล้ว เลี้ยงไว้พอได้ต้มได้ซั่วกินพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องมายามครับ โอ้ย พริกแห้งคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ เสียงแขว ชัดเจน หมู่บ้านไปตลาดหามาหลายขี้นกบ่ได้เห็นพี่น้องเลย คิดอยากพี่น้อง เนื้อปลา หมอนี่ปลาเข็งนี่ หวานๆเลยเด้อพี่น้อง กางออกจักหน่อยก่อนพี่น้องอย่ามันคาคอ มาดามซับบักหุ่งให้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้สะใจครับ ปลาสลิดมานำพี่น้อง บ้านเฮาคือสิบ่มีกินดอกครับปลาสลิด อืม แซ่บพี่น้อง <laughs> ไข่สำหรับปลาสลิดก็ได้ พี่น้อง ไข่ เนื้อมันอ่อนดีพี่น้อง ขาวเลยพี่น้องเนื้อมัน อืม เอาล่ะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ เพียงซ้ำนี้แหละพี่น้อง ฝากอีกเทื่อนึงเด้อครับพี่น้องเด้อฝาก กดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ทิดหนวดนำพี่น้อง สำคัญแห้งพี่น้องกดติดตามกับกด หรือว่ากด ซับสไครบ์ นั่นแหละพี่น้อง สำคัญครับพี่น้องเพื่อที่สิได้ผ่านกดพี่น้อง ซอยกดให้ทิดหนวดนะครับ อ่า ขอให้พี่ให้น้องสุขุสุคนพ้นโรคพ้นภัยห่างไกลสิ่งอันตรายเนาะคือเก่าเนาะครับเนาะ ผู้ใดกดติดตามให้ทิดหนวด ให้โชคๆมันๆถือหวยรวยเบอร์ครับพี่น้องมื้อนี้วันที่หนึ่งแล้วพี่น้องรวยรวยครับสุขุสุคนผู้ที่กดติดตามเด้อ สุดท้ายแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ